สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ เดี๋ยววันนี้พามาหาเอียนหาปลาไหลเก่าครับ ไม้นี่จัดตามคำขอของพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ไป หาเอียนในห้วยครับผม ปกติจะไปหาน้ำสา <laughs> มื้อนี้เปลี่ยนไม้แน่จังหน่อยครับผม มาซ้ำไม้เก่าครับโมเมนมันก็เป็นไม้เก่าจากปีที่แล้วครับมาหาหู้เก่าเพื่อนมีตัวใหม่มาอยู่ หาเบิงอู้หู้เก่าหลายหู้ครับปีนี้เอียนหายากครับหู้เก่าผ่านมาหลายหู้แล้วบ่มีเอียนเขามาอยู่ใหม่จักหู้เลยครับเบิด สงสัยมันสิเบิดตั้งแต่ตอนที่ผมมาใส่อันตุ่ม <laughs> น่าจะเบิดตั้งแต่ตอนมาใส่ตุ่มครับ เห็นอยู่หู้หนึ่งหู้บ่ใหญ่ปานใด โตนาที่ ซ้ำปมือ ไหนซ้ำปมือไหนที่ใดอยู่ครับ สิลองใส่เบิ่งเพื่อเพื่อมันหมันครับผม ปีนี้ต้องบอกว่าโอ้หายากครับเอียนหายาก ไปครับเบิ่งหู้เอียนหู้ปลาไหลดีกว่า มาเบิ่งหู้ปลาไหลครับ หู้นี่เป็นหู้เก่าครับหู้เก่าปีที่แล้ว นี่ครับอยู่ตรงนี้ ผมจกเบิ่งแล้วบัดนี้น้ำมันทะลุขึ้นมาพี่ครับ จกเบิ่งฟังทางนี้ลัด หนาซิมีโตอยู่ครับ ปึ๊บ หูข้างในมันเกลี่ยงอยู่ครับ แล้วก็พอเอามือออกปุ๊บ นี่ครับมันมีน้ำใสๆพุดขึ้นมาอยู่ครับ มีโอกาสมีโตครับว่าสิลองใส่เบิ่ง หาเห็นหูเดียวก็ยี่ใส่ครับมือนี้ <laughs> เย็นหายากครับ หาเห็นหูเดียวครับมือนี้กะกะกะว่าใส่หูเดียวแหละ <laughs> เมื่อยเลยครับ หายากครับเอียนปีนี้นี่ครับกอเบิดทั้งหัวเลย ปั๊บ เดี๋ยวห่อสกาใส่ทิ้งไว้มือสอจะมายามครับ นี่ครับผม เนี่ยหอยสลีครับ มือนี้หาในห่วยครับมือนี้น้ำลดลงมาในจังหน่อยแล้ว ไม้นี่ก็ให้บ้านเพื่อนสูบน้ำครับน้ำมันเลยลดแต่ว่า พอเศร้าสูบปุ๊บ น้ำในนี่มันก็จะไหลเข้ามาอีกคือเก่าน้ำก็สิไหลคือเก่าครับ <laughs> ไปครับไปใส่ดีกว่าครับผมเนี่ยหอยสลีครับเนี่ยเข้าไปเลย ปีกายนี่เฉพาะหู้นี่หู้เดียวนี่ได้สองตัวเลยครับ เอาตัวหนึ่งไปแล้วเดี๋ยวมันก็มีตัวใหม่กลับมาอยู่ครับ นี่ครับใส่ทิ้งไปเลย เดี๋ยวมือเศร้าจังมายำครับ ใส่เบ็ดเซ็ตเมื่อเซ็ตเมื่อกี้ครับ เนี่ยมันนี่เห็น คือหัวปลาคอหลังปลาคอครับ นี่ครับปลาคออีหลี นี่มีปลาได้แค่เจ้าสูบน้ำแห้งแล้วปลาคอมันกับหัวสูบตมครับนี่ให้เบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่ นี่ครับ หลังปลาคอครับ มันหัวสูบตมนี่นี่ ปลาคอหน่อยแต่ตัวนี้มันเขาเอื้อนว่าผิดวัตถุประสงค์ครับ <laughs> เขาบ่ได้มาหาปลาคอ ก็อันนี้ก็น่าจะปล่อยมันไปครับโอ้ตัวงามเติบเลยครับ พอปนผู้เด้ แต่ว่ามันผิดวัตถุประสงค์ครับผมสิบ่เอา เดี๋ยวไล่มันลงน้ำลึกกัน นี่เลยครับ นานแล้ว ครับพี่น้องผม ไปหาในห้วยเห็นหู้เดียวบ่มั่นใจบ่ได้ว่าสิหมัน <laughs> ก็เลยมาหาล้อน้ำสายอีกเทื่อนึงครับผมนี่ครับสานี่ผมมาหลายเทื่อแล้วครับปีนี้ได้เทื่อละโตสองโตโอ้หมายเด็ดครับผมมาเทื่ออะไรเทื่อครับ แต่ว่ามาแถวนี้นี่จักสิเป็นไหนบ่ครับจักสิหมานบ่บ่ เห็นหู้นึงผมหาพวกเราเห็นเห็นหู้นึงไอ้ บ่มั่นใจบ่ได้ครับว่าสิมีโตแต่ว่า สิลองใส่เบิ่งครับเพื่อเพื่อฟุก <laughs> เพื่อฟุกหมานช่วงนี้ต้องต้องอาศัยความฟุกครับผม <laughs> ไปครับใส่หูเย็นหูปลาไหลดีกว่า นี่ครับผม เนี่ยหัวหอยครับ มาลองมือครับว่าสิหมานบ่ หูหูนี่อยู่มันอยู่ริมน้ำพอดีครับ ในกล่องนี่อาจจะมองแบบว่า บอ บอเป็นอันนี้หูมันไปไดเนี่ยเบิ่งบ่คือหูแต่หูมันอยู่ใต้น้ำครับ ลองมือครับเพื่อหมาน มื้อเช้ายังไม่ยามครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ พามายามเบ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ใส่ไว้นี่ครับใส่ไว้นี่หลังหนึง แนมไปนี่มีรุ่นครับมีรุ่นหัวขวดปักที่ลีครับมาเบิ่งครับมาเบิ่ง บ่แน่ครับอาจสิหมานครับ ปลาหกหกครับช่วงนี้ ปาบปาบเดี๋ยวต้องมุดขออภัยตรงนี้เข้าไป ปึ๊บ นี่ครับ ขวดหัวปักครับโอ้มีโอกาสรุ่นครับ น้ำแห้งเลยครับเมื่อวานนี้เขาเจ้าสูบน้ำครับ เห็นทอบ่เขาเจ้าสูบน้ำใส่หน้าปังครับ น้ำแห้งครับ ผมก็เลยลองใส่ไว้บัดกลับมารอบนี้โอ้ยังมือเสาน้ำขึ้นครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งสิหมานบ่ เอาเอาเบ็ดอันดวงน้อยใส่เลยครับนี่ เจ้าที่เป็นไหนบ่ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับเพื่อนหมานเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องก่อน หามุมกล้องดีๆฟับนี่ครับผม มาลุ้นเบิ่งครับ ที่อยู่ปะ โอ้ตายครับผมเห็นเลย กำลังสีดึงมันออกมาตายข้างนอกครับ นี่ครับ จนว่าแข็งกันเลยครับ โอ้ ตายแล้วครับผมถือว่านานครับ <laughs> เบิ่งนะครับข้อดีของการใส่ขวด คันนั้นคันมันดึงออกมานอกหูสิเขาเปิดปากขวดเลยครับ ปึ๊บเปิดปากขวดแล้วก็ แก้ทั้งนี้ครับทั้งนี้ทั้งนี้ไม่ต้องมัดเงื่อนตายครับ มัดเงื่อนแบบว่าให้มันแก้ได้ครับ นี่ครับผม เสือกแก้ได้ครับ แก้เสือกได้แล้วเราก็ดึงปลาไหลออกฝั่งนี้เลยครับ ปั๊บนี่ดึงออกมาเรียบร้อยครับ ยามในห่วยเสร็จเรียบร้อยครับ ใส่ลังเดียว <laughs> มานเอียดหน่อยตัวหนึ่งเดี๋ยวมายามในสาครับ ในสานี่ก็ใส่ลังเดียวครับ แม่เบิงโอ้ เสือกกองไอเล่ครับ โมนาจะกินหรือว่ามันกินอยู่วะ โอ้ยบ่กินครับ เสือกกองไอเล่ก็อ่ะ แต่ว่าเหยื่อหายครับ ด้วย จักมัน จะเสื้อกองอะไรให้เขาเลยครับแต่เหยื่อหาย โอ้ใส่สองหลังได้แต้มหนึ่งครับผม <laughs> โอ้ตัวน้อยยังเห็นยังกินวะ ผลงานมื้อนี้ครับ <laughs> โอ้เป็นตะลีตนครับผมเยี่ยนหน่อยตัวเดียว ใส่ไปสองหลังอีกหลังหนึ่ง มันอาจจะบอกกินมั้งครับเออเหยื่อมันอาจจะหลุดออกเอง เนี่ยครับผมได้แต้มเดียวโอ้ไปเห็นยังกินเอาตัวน้อยหนึ่ง ไปกลับบ้านครับผมได้แต้มเดียวนี่แหละเดี๋ยวเฮ็ดยังกินเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอยู่บ้านครับผม ผลงานมื้อเช้าครับ แต้มเดียว <laughs> ตัวนี้หน่อยครับเดี๋ยวที่มาอันปาดปาดเอาเบ็ดออกก่อนครับ มันตายมันตายค่าหู้ครับ ตัวน้อยหลายอันคิดเมนูบ่ออกเลยครับว่าที่จัดเมนูหยังนะครับเนี่ยหอยหอยยังอยู่อยู่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาจัดเมนูง่ายๆครับเดี๋ยวปิ้งครับมื้อนี้ ละเอียดหน่อยตัวเดียวทำการปิ้งครับ นี่ครับผม เดี๋ยวปิ้งเข้ามากินน้ำกันครับ ครับพี่น้องผมผลงานมือเสาครับ <laughs> ตัวนี้ตัวครับเอียนหน่อยตัวเดียว ใส่เบ็ดไปซองหลัง หายากครับปีนี้ ปีนี้บอกเลยครับโอ้หาหูเอียนยากครับแถวบ้านผม มันแรงครับปีที่แล้วมันแรง ปิ้งครับปิ้ง ปิ้งกินครับข้าวเหนียวครับมื้อนี้ ปิ้งกระแซ่บครับ ก้อนกินเขาครับ ขอน้ำรองคอนะจะแก้วครับ พอกินเขาแซ่บ <laughs> โอ้ <coughs> โอ้ได้การครับได้การมาเลย ปิ้งกรอบๆครับ เอียนนางที่นี้ ยำปลาดุกเลยครับ ช่วงนี้ติดงานครับอาจจะไม่ค่อยได้ออกหาเย็นหาปลาไหลให้เบิ้งมาไหลครับเดี๋ยวขอเคลียร์งานแน่จังน้อยครับผม อาจจะได้หาตัวใหญ่มาให้เบิ้ง <laughs> ช่วงนี้ติดงานอยู่ครับ จัดเมนูอย่างกระแสกับเอียนเนี่ย คลิปที่แล้วนี่จัดเมนูน้ำยาครับน้ำยาขนมจีน <laughs> คลิปนี้นี่ประมาณครับเดอะปิ้ง ครับพี่น้องผม จังไดก็ขอตัวจัดการเอียนตัวนี้ให้เบิร์กันครับมาคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมป้าย